ผู้ใหญ่เขาไม่พอตา ไม่เป็นไรหรอกนะน้องรับรองไม่ให้ชอกช้ำ พี่มีศีลธรรมศีลธรรมประจำกายาศีลธรรมประจำกายา แม่ปิงไหลมายังไม่เท่าวาจา สาวเอ๋ย ไม่รักและไม่มาออดอ้อน ไม่รักและไม่มาออดอ้อนดวงสมรริมติ่งโยนโยนติ่งโยนติ่งโยนติ่ง ทึมทึมทึมอย่ามาลืมลำตัดสิงโต รับรักเอาไว้เถิดเวยเพราะเราไม่เคยรักใคร ทึมทึมทึมอย่ามาลืมลำตัดสิงโต สิงโตมันเป็นสัตว์ร้ายไปกัดคนตายที่ปากน้ำโพ กินข้าวที่เมืองกำแพงไปสดน้ำแกงที่ปากน้ำโพ เสียดายตัวอย่ามัวไปหลงละเลง รักเรานั้นคือเพลิงอย่าละเลงอย่าละเลงเข้าไปใกล้ รักเอามือเข้าไปจี้ คงอาจจะมีรอยไหม รักเรานั้นคือไฟและฉันยังจำได้ไม่ลืม
แม่เสนอสิทธิ เป็นทั้งครูอาจารย์ เป็นวิทยากร เป็นผู้นำหมู่บ้าน เป็นที่เคารพนับถือ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของหมู่บ้านวังพระธาตุนครไตรตรึงษ์ นับว่าเหมาะสมและน่ายกย่องอย่างที่สุด สมควรได้รับการบันทึก ให้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของนครไตรตรึงษ์อย่างน่าภาคภูมิใจที่สุด
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะ ดิฉันนางสาวเยาวรักษ์สิงห์สำราญ พร้อมกับท่านวิทยากรประจำรายการท่านอาจารย์ Santi Apairach อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่เมืองไตรตรึงนะคะ พร้อมกับท่านแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านวินัยเดชศรีท่านคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาทำรายการกันเรื่องปราชญ์ท้องถิ่นนะคะ ก็คือบุคคลสำคัญที่ มีความรู้ความสามารถภูมิปัญญาท้องถิ่นของเมืองไตรตรึงนะคะ ถือว่าเป็นบุคที่เรายกย่องให้เป็นปราชญ์ท้องถิ่นของเมืองไตรตรึงเลยนะคะ ก็คือคุณยายเสนอสิทธินะคะ สวัสดีค่ะคุณยายคะพร้อมกับท่านอาจารย์สุขศรีสิทธินะคะ อาจารย์สอน
ลูกสาว
อยู่ที่โรงเรียนบ้านไตรตรึงนะคะ เป็นบุตรสาวของคุณยายเสนอนะคะ
เป็นผู้สืบทอด
เป็นผู้สืบทอดภูมิปัญญา
ใช่ครับ
ที่นี่ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะได้ทราบข่าวมาว่าคุณยายเสนอเนี่ย จะทำรวบรวมเพลงพื้นบ้านใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเมืองไตรตรึงทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
แม่เสนอเป็นผู้นำหมู่บ้านด้วย
อืม
หมายความว่า ประชาชนในกลุ่มของแม่เสนอเนี่ยแม่เสนอจะรวมตัวได้ทั้งหมดในฐานะผู้นำ
ค่ะ ค่ะ
ผู้นำของศิลปินทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ประมาณเกือบยี่สิบชีวิตนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการแสดงมากมายทีเดียวนะฮะเรามาติดตามประมาณสิบปีแล้วลองซักถามแม่เสนอเนี่ยท่านทำอะไรไว้บ้างฮะ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้คุณยายช่วยเล่าตั้งแต่อดีตก่อนเลยนะคะว่าเมืองไตรตรึงเนี่ยทำไมถึงมีเพลงพื้นบ้านการละเล่นมากมายเลยคะ
แต่ก่อนก็เป็นเมืองป่าเมืองดงอะฮะ มีป่าดงทึบเกินหลังบ้านนี่ไม่มี ไม่ไม่มีเตียงแล้วฮะ มีแต่ดงต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้น
ค่ะ
ทีนี้ก็อยู่มาอยู่มาก็ เรื่องเพลงนี่ย่าก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนสงครามพม่าที่มาตีเมืองกำแพงเพชรที่มันเผาเมืองแล้วก็มันเอาคนตายไปใส่ในท่อทองแดง ทีนี้คนก็อพยพหนีมาหนีมาอยู่แถวริมน้ำจ้ะ
ค่ะ
อืม
มาก็
อืม
ก็ก็ไม่มีอะไรกันเวลาง่อมขึ้นมาเครียดขึ้นมาก็มีถุงข้าวตากเคียนเอวกันใบกดจะได้มาอีกจะได้หนีอีก ทีนี้ไม่มีอะไรเครียดกันขึ้นมาก็เล่นเพลงกันอ่ะเล่นไอ้พวกระบำกลางบ้านก่อนแล้วก็มา
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะระบำกอไก่เข้านางด้งนางปลานาง ลิงลมอะไรไม่รู้ละจ้ะเขาเล่นกันอย่างนั้นอ่ะแล้วไม่มีคล้องมีกองอะไรแต่ก่อนไม่มีนะคะ พวกคนแต่ก่อนก็อยู่วัดอะบวชแล้วก็เทศผู้ชายก็จะกันอยู่อย่างนั้นนะไม่มีแคนมีกองมีคล้อง วัดพระธาตุจะไม่มีใครทำบุญนะจ๊ะมีพระธาตุเนี่ยเขาก็ไม่รู้มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่จ้ะพระธาตุพระธาตุเนี่ย
อืม
เขาก็เลยมันมีวังอยู่ตรงหน้าหน้าพระธาตุ เขาก็เรียกกันว่าวังพระธาตุ
ครับ
จ้ะ
เรื่องเพลงพื้นบ้านนี่แม่เสนอ รวบรวมไว้กี่ปีแล้วฮะ
โอ้โหก็จำได้แต่ยังเป็นเด็กอะจากคนแก่เขาเล่นกันฉันก็ไปตามคนแก่ก็ไปนั่งเล่นที่ดินมั่งนั่งเล่นก็จำเขาจ้ะฉันชอบจำเขา
อืม
อืม
เล่าเรื่องฉันก็ชอบจำ
รวบรวมไว้ทั้งหมดกี่กี่เรื่องฮะที่เล่นได้ตอนเนี้ย
ก็มี
ระบำ
ระบำกลางบ้านระบำกอไก่
คลองช้าง
คลองช้างแล้วก็เพลงฉ่อยเรื่องขุนช้างขุนแผนมันก็จะลืมไปมั่งแล้วจ้ะมันก็จะได้มั่ง
มีลำโทนด้วยเนาะ
จ้ะลำโทนนี่ทีหลัง
รำวงพื้นบ้าน
มามาทีหลังใช่ไหม
นะคะ จ้ะเรื่อง
อืม
เวลาตรุษสงกรานต์นะคะจะรวมพลกันทั้งหมดเลยค่ะทั้งคนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะเล่นเพลงเดี๋ยวก็เล่นเพลงระบำกอไก่เดี๋ยวก็เล่นเพลงของช้างเดี๋ยวก็เล่นเพลงรำวงพอเอ๊ะพอฟังแล้วมันรู้สึกเพราะนะคะเพราะอะไรก็ถ้าเกิดเรา
ค่ะ ค่ะ
เราเคยแต่แต่เล่นเล่นและร้องไปนี่มันมันไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรแล้วก็ ฟังแล้วก็จดจดโน้ตไป
อืม
ค่ะ
ค่ะจดจดจดเพลงจดจดจดไว้เรียนแล้วก็ได้ใช้มา
ค่ะแล้วแล้วท่าประกอบการรำล่ะคะ
ค่ะใช้ส่วนมากจะใช้เพลงใช้เอ่อท่าต่อต้อยมาราทุกคนส่วนมากจะ เอ่อคนโบราณนะคะจะไม่มีท่าอะไรที่แปลกไปค่ะคือลำลำตามเพลงลำ
รำวง
ตามบท
พื้นบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ลำตามบทตามเพลงอะค่ะ
ฉันนี่รำไม่ได้หรอกนะคะที่ที่จำได้เนี่ยแต่รำไม่ได้
ลำชี้บท
ร้องได้
จ้ะลองสอนเขาหมดอะทุกคนเนี่ยพอหน้าสงกรานต์ฉันก็ออกหน้าไปแล้วไปเที่ยวกันจ้ะไปเที่ยวถึงโน่นบ้านใหม่ถึงธรรมโรง
เห็นมีเพลงเหนาคเพราะเพราะ
อืม
<laughs> เพลงแห่นาคค่ะ
ลองร้องให้ท่านผู้ฟังฟังสักเพลงสักนิดสิครับเพลงเหนาค
จะได้ไหม
วันนั้นออกอากาศไปครั้งหนึ่งคนติดใจกันทั้งเมืองเลยฮะ
มัน <laughs> มันจำไม่ได้มากอะจ้ะได้แค่
อะไรที่เท่าหม้อเท่าไหอะไรนะฮะ
อะไร
โอ้ <laughs> ก็
เออ
ยังไงลืมไปแล้วมั้ง
คนเออ
บวชเสียเถิดพ่อนาคา บวชได้ บวชไป บวชให้หลายๆ พรรษา พ่อยาพระวัก พ่อเอ๋ยพระวง ไอ้ที่ตรงสีเอ๋ยกา แล้วก็เอ๋ยเลยลูกน้องก็รับค่ะ
อืม
สีกาที่ไหนนาครัก น้องจะชัก ไว้ให้พ่อนาคคิ้วกุ้งพ่ออย่าส่งเสียใจ ลูกน้องก็รับเอ๋ยเลย เอ๋ยเลย
เพราะมากนะเห็นไหมฮะ
เพราะนะคะไม่เคยได้ยิน
จ้ะ
ซึ่งสาบสูญไปแล้วเพลงนี้
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
นายกอยากจะสนับสนุนเพลงพื้นบ้านของเราอย่างไรบ้างในฐานะนายกไตรตรึง
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วเอ่อ ผมนะฮะจริงๆแล้วผมอยากจะอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านของเมืองไตรตรึงเราไว้นะครับโดยเอ่อให้คุณยายนะครับเป็นแม่แบบนะครับในตำบลของเรานะครับก็อบตก็พร้อมที่จะสนับสนุนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะคะอาจารย์คะ
นี่มันครบแล้วเนี่ยเนี่ยครูอาจารย์อยู่ที่นี่นายกอยู่นี่
อาจารย์ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แม่เพลงอยู่นี่มันครบนะฮะในเราองค์ประกอบเลยอืม
<laughs> รวบรวมมาเป็นเล่มเกี่ยวกับประวัติเมืองไตรตรึงแล้วก็การละเล่นพื้นบ้านได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วอาจารย์มีอะไรจะฝาก กับคุณยายบ้างคะ
ผมผมดีใจที่ เรามีนักการเมืองท้องถิ่น
ครับ
ค่ะ
เข้าใจเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
มีครูอาจารย์ที่ทำงานอย่างนี้มีศิลปินพื้นบ้านมีปราชญ์ท้องถิ่นที่สนใจเรื่องเหล่านี้ทั้งสามฝ่ายถ้าประกอบกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันก็สำเร็จอย่างง่ายดายเพราะว่าทางนี้มีเงิน ทางนี้มีสมอง
ค่ะ ค่ะ
ทางนี้มีมีภูมิปัญญา
ค่ะ
มันมาประกอบกันปั๊บเนี่ยมันสำเร็จเสร็จถ้าเรามีแต่ภูมิปัญญาไม่มีเงินไม่มีสมองก็ทำไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเบ็ดเสร็จตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งนี้ต้องสำเร็จแน่นอน ดังที่เราทำนครชุมสำเร็จมาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะยังไงก็ต้องฝากเรื่องของงบประมาณ
อืม
ผ่านท่านนายกนะคะ
ครับ
ครับยินดีครับ
ค่ะให้ช่วยกันเก็บรวบรวมข้อมูลให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนักเรียนได้ศึกษากันเพื่อจะเป็น เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นต่อไปนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านวินัยค่ะท่านอาจารย์สุขศรีแล้วก็คุณยายเสนอ
ค่ะ
สิทธิค่ะขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะเราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ